ตอนนั้นคือแบบตื่นเช้ามาเช็คแบงก์แล้วก็เงินหายไป สามสิบเก้า ปอนด์มันก็จี๊ดใจนะสำหรับหม่อมคือไม่น้อยเลย ใครเจอแบบนี้ก็คงจะมึนเหมือนกันแหละนะคะทีนี้คนวันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ตรงแบบงงๆที่เจอกับตัว
ค่ะทุก
เกี่ยวกับการโดนชาร์จเงินในบัญชีแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแถมวิธีทวงเงินคืนแบบง่ายๆค่ะ อืมแม่แม่แม่เรื่องมันเริ่มจากตอนที่หม่อมจะไปทำสูติบัตรให้น้องเมลิสาใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องปริ้นรูปพาสปอร์ต เด็กเล็กขนาดนี้เนี่ยจะไปถ่ายตู้ก็ลำบาก หม่อมก็เลยจัดการถ่ายเองแล้วก็สั่งปริ้นออนไลน์ง่ายๆชิวๆนะคะ แต่พอสั่งปริ้นโอ้โหสารพัดเว็บสารพัดแอปผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยค่ะทุกคน หม่อมก็พยายามเช็คแล้วเช็คอีกเลือกที่ดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็มี keyword print passport photo ยู เค เน้นๆไปเลย จิ้มไปที่เว็บที่ราคาถูกที่สุดไม่ถึง สิบ ปอนด์เองทุกคน ผ่านไป สองสาม วันรูปก็มาถึงนะ เออ โอเคอ่ะ รูปใช้ได้ ถึงจะปริ้นมาจากฝรั่งเศสก็เถอะแอบงงนิดนึง แต่ที่พีคกว่าก็คือ พอเช็คบัญชีเท่านั้นล่ะค่ะทุกคน นอกจากค่าปริ้นแปดปอนด์แล้วยังมีรายการชาร์จแปลกๆอีก สามสิบเก้า ปอนด์จากบริษัทเดียวกัน ตอนนั้นคือแบบ เอ๊ะ นี่มันค่าอะไรกันเนี่ย แม่งงมาก อืม ใช่ งงมากเลยนะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ตอนที่เราสั่งปริ้นเนี่ย มันมีตัวหนังสือเล็กๆนะคะ เล็กมากๆให้เราอ่าน Terms and Condition แล้วก็มีช่องให้ติ๊กเหมือนกับว่าเราสมัครใช้โปรแกรมออนไลน์ของเขาด้วย คือ งงมากแม่ เขาบอกว่าฟรี สาม วัน หลังจากนั้นจะโดนชาร์จนะคะ ถ้าไม่กดยกเลิกก่อน เหมือนโดนบังคับไกลๆให้กดทั้งที่เราไม่อยากสมัครเลยค่ะทุกคน แล้วเราเองนี่แหละ ไมโครโฟน ซ่อนไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ ดันซุ่มซ่ามไม่ทันสังเกต ไอ้ตัวเล็กๆ นั่นไงทุกคน รีบอีเมลไปถามเขาเลยค่ะว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงชาร์จเงินเรา สามสิบเก้า ปอนด์แบบนี้ แต่ก็เงียบกริบไม่มีอีเมลตอบกลับมาเลยค่ะทุกคน ทีนี้ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้ ตั้งสติแล้วทำตามนี้เลยค่ะ เข้าแอปธนาคาร ไปที่รายการที่เราโดนชาร์จเงินแบบงงๆนั่นแหละค่ะ ทีนี้พอคลิกไปแล้วนะคะ มันจะมี option ให้เรากด help with this transaction หรืออะไรที่คล้ายๆกันบางแอปอาจจะใช้คำต่างกันนิดหน่อย แต่หาคำที่สื่อถึงการต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับรายการนี้นะคะ เลือกเหตุผล ส่วนใหญ่มันก็จะมีสอง choice หลักค่ะ ก็คือ I don't recognize this transaction ฉันไม่รู้จักรายการนี้ อันนี้แหละที่เราต้องเลือก แล้วก็อีก choice หนึ่งก็คือ I recognize this transaction but I have an issue คือรู้นะ แต่ว่ามีปัญหากับรายการนี้ อันนี้เอาไว้ใช้ในเคสอื่น เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีหลัง ทีนี้พอคลิกเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องอธิบายปัญหาเขียนเล่าไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขาจำกัดจำนวนคำด้วยนะ เล่าให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากที่หม่อมกดส่งเรื่องไปปุ๊บใช่ไหมไม่ถึงนาทีทุกคน ธนาคารโอนเงิน สามสิบเก้า ปอนด์คืนมาให้ทันที แถมมีอีเมลตอบกลับมาด้วยว่าเขาจะตรวจสอบกับต้นทางว่าทำไมถึงชาร์จเงินเรานะคะ แล้วถ้าไม่มีปัญหาอะไรเราจะได้รับเงินคืนแน่นอน ซึ่งก็ได้คืนมาจริงๆค่ะทุกคน สรุปอีกทีนะคะ บริษัทที่ปริ้นรูปให้หม่อมเขาก็อีเมลมาบอกว่าที่เราโดนชาร์จเนี่ยเพราะว่าเราเหมือนจะไปสมัครใช้โปรแกรมเขา ย้ำอีกทีทุกคนไม่ได้ไปสมัครอะไรเลย หม่อมก็รีบเข้าไปดูในเว็บไซต์เขานะ แล้วก็ unsubscribe ทันที จะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพ แต่เป็นกลยุทธ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ดูดเงินเราไปแบบที่เราไม่ทันระวังค่ะ แล้วก็เคยมีอีกเคสหนึ่งค่ะ ที่หม่อมเลือก I recognize this transaction but I have an issue นะคะ แล้วก็กด dispute this transaction คือตอนนั้นเนี่ยกลับไทยแล้วก็มีปัญหาเรื่องซิมการ์ด ก็เลยไปเจอเว็บออนไลน์เหมือนที่จะช่วยให้เราใช้ซิมไทยได้ เสียเงินไปตอนนั้นประมาณ ห้าสิบ ปอนด์ แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อีเมลไปก็ไม่ตอบ เหตุการณ์นี้พอ dispute รายการไปแล้ว ทางธนาคารโทรมาสอบถาม แล้วก็ขอรหัสยืนยัน สุดท้ายก็ได้เงินคืนเหมือนกันค่ะ สรุปอีกทีนะคะทุกคน ถ้าเราจ่ายเงินไปกับอะไรที่คิดว่าไม่ถูกต้องไม่ชอบมาพากล สามารถติดต่อธนาคารเพื่อขอเงินคืนได้ตามวิธีที่หม่อมบอกไปเลยค่ะ วันนี้ก็ <laughs> เอาเรื่องเงิบๆของตัวเองมาเล่าให้ฟังนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครเจอเหตุการณ์หน้ามืดแบบนี้ตั้งสติแล้วลองทำตามวิธีแนะนำดูนะคะ